สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาไปเปลี่ยนกางเกงวอร์มกันนะคะ นี่ซิปตัวนี้นะคะ แตกแบบนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ กลับตัวด้านในของตัวกางเกงออกมานะคะ แล้วก็หาที่เจาะรูจุดใดจุดหนึ่งนะคะ หรือว่าจะเลาะตรงปลายขากางเกงก็ได้นะคะ อันนี้คือตัวกระเป๋าด้านในนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำการเลาะตัวซิปออกไปเลยนะคะ นี่นะคะก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เราจะไปทำการเปลี่ยนกันแล้วนะคะ เตรียมซิปนะคะ อันนี้คือตัวซิปที่เราจะทำการเปลี่ยนนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะเลาะด้านข้างรอยเย็บเดิมออกไปก่อนนะคะ ของตัวกระเป๋ากางเกงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะพลิกกลับนะคะ มาเย็บตรงรอยต่อด้านในอีกด้านหนึ่งนะคะ เย็บให้เขามีความแน่นขึ้นนะคะ จากรอยเดิมอาจจะมีการหลุดลุ่ยบ้างแล้วนะคะ แล้วก็เย็บซ้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการเปลี่ยนตีนผีนะคะ วางตัวซิปลงไปในตัวผ้านะคะ แล้วก็กัดเข็มหมุดทั้งมุมบนแล้วก็มุมล่างนะคะ แล้วก็เย็บตามคลิปเลยนะคะ เราจะวางผ้าปิดไอตัวฟันซิปทั้งสองข้างปิดไว้เลยนะคะ แล้วก็เย็บลงมานะคะ ค่อยๆเย็บนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะไอ้เย็บตัวที่เราเย็บติดซิปแล้วนะคะ ประกบกับผ้าชิ้นหลังนะคะ เราจะทำการกลัดเข็มหมุดเอาไว้ก่อนนะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ ดึงผ้าให้ตึงๆนะคะ แล้วก็กลัดเข็มหมุดเอาไว้นะคะ กลัดเข็มหมุดเสร็จแล้วเราก็จะประกบไอ้ตัวผ้านะคะ กระเป๋าติดกับชิ้นหลังนะคะ แล้วก็ทำการเย็บ เสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนตีนผีนะคะ ของตัวจักรนะคะ เราจะทำการเย็บไอ้ตัวริมกระเป๋าด้านข้างนะคะ เย็บให้เหมือนเดิมนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ก็ถือว่าเราเย็บเสร็จแล้วนะคะสำหรับตัวกระเป๋านะคะ กับไอ้ผ้าออกมานะคะ แล้วก็ทำการเย็บตรงรูที่เราทำการเจาะไว้นะคะ เย็บเก็บให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานของเรานะคะ แล้วก็จะทำการตัดเศษด้ายอะไรให้เรียบร้อยนะคะ นี่จะออกมาแบบนี้นะคะ ก็ถือว่างานเรียบร้อยนะคะ รูดซิปรูดอะไรแล้วก็โอเคค่ะ ถือว่า ส่งงานได้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ